โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับ ซึ่งจะจำลองให้เราเป็นคนขับรถบัสนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับ ก็ผมเพิ่งโหลดเกมมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ บริษัทผมชื่อว่า จี บี ซี นะครับ ก็คือช่องผมเองนะครับกล้วยบวชชีนะ แล้วก็คนขับนะครับ ชื่อว่า Good Driver นะครับแหมคนขับที่ดีนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขับรถกันเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่มันต้องกดตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อโอเคได้แล้วนี่ไง เป็นแผนที่นะครับ เราก็จะเลือกมาแล้วเราก็กดเล่นไปเลยนะ โอเค play เลย จัดไป แล้วเราก็รอครับ เอาล่ะเราจะเริ่มกันแล้วท่านผู้ชม โอเค ไปเลย จังหวะนี้ การขับรถบัสที่ดีเราจะต้องเป็นคนขับที่ดีนะครับ เอ้ยกูพูดอะไรวะเนี่ย โอเค ก็เริ่มแล้วครับ เราก็ต้องสตาร์ทรถนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะครับ สตาร์ทรถกดสตาร์ทไปแล้ว แล้วก็เหยียบคันเร่งครับ นี่นี่ก็เป็นคันเร่งนะครับ นี่ก็เป็นเบรกนะ การเข้ากงเข้าเกียร์นี่ก็แบบเป๊ะครับ โอ้โห แบบมันมันจำลองได้ดีมากครับเกมนี้นะ ตอนนี้ผมก็ปรับมาให้เล่นเป็นพวงมาลัยนะครับ สังเกตที่มุมซ้ายจะมีพวงมาลัยนะฮะ อ่าโอเค เข้าล็อก เข้าล็อก เกือบเกือบไป เกือบไป เอายังไม่เข้าอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องถอยรถหน่อยนะ ถอยรถหน่อย อันนี้ใส่เกียร์ อาร์ ครับ เกียร์ถอยครับ ใจเย็น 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 โอเค มุมกล้องมันจะสลับไปสลับมาหน่อยนะฮะ สงสัยต้องปรับมุมกล้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย แต่นั้นจะดูเล่นยากไปนะครับ โอเค เข้าล็อกพอดีเป๊ะครับ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
โอเค เราต้อง
Please take your seats.
เปิดช่องเก็บของ แล้วก็เปิดประตูครับ รอผู้โดยสารเข้ามานะ โอเคไป รับผู้โดยสารครับ ผู้โดยสารมายัง โอ้ มันซูมออกได้ครับ โอ้ย รถตู้ รถตู้ ไม่ใช่รถตู้สิ รถเมล์ รถเมล์ รถบัส รถเก๋ง รถไถ เออ ช่างมันเถอะ โอเค ผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นรถไปแล้ว แล้วยังไงต่อจังหวะนี้ เขาบอกว่าให้เรา เอ่อ กด อ๋อนี่เป็นภารกิจเหรอ
Let's get started. Drive safe.
โอเค ได้เซฟ ขับรถดีๆ โอเค ก่อนอื่นนั้นเราก็ต้องปิดประตูก่อนนะครับ เนี่ย ปิดตรงนี้ฮะ แถบมุมขวาบนนะ จากนั้นตอนนี้เราก็ โอเค เดี๋ยวเราผมเปลี่ยนมุมมองได้ไหมอ่ะ ผมเปลี่ยนมุมมองดีกว่านะท่านผู้ชมนะ มันเปลี่ยนตรงไหนวะ อันนี้เหมือนจะเป็นค่า เอ่อ ค่าความสุขใช่ไหม ค่าความหิวกับค่าความสุขนะครับ น่ากดตรงกล้องนี้ไง ได้แล้ว โอ้มีเป็นมืออย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ทำการจัดเปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับ มุมกล้องนี้ก็โอเคนะครับ โอเค เราสตาร์ทรถเลยนะ มา จากนั้นก็ใส่เกียร์ถอยครับ ใส่เกียร์ถอยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มุมกล้องนี้ก็จะเล่นยากๆนิดนึงนะ แต่ว่าผมว่ามุมกล้องนี้แหละสนุกนะครับ โอเค โอเค ประตูอยู่ทางไหนวะทางนี้ โอเค งั้นเราต้องเลี้ยวมาทางนี้ครับ หักพวงมาลัยไป อ่า แล้วดูการ โอ้โห แล้วมือ ดูมือท่านผู้ชม ดูมือ มือแม่งจะหักอยู่แล้ว โอเค จากนั้น เร่งเครื่องไปเลยครับ
Let's get started.
แม่มีธงประเทศไทยด้วย เว้ย
Drive safe.
โอเค ไปครับ จอดรอตรงนี้นิดนึงนะ โอเคไป แหม ไอ้นี่แม่งก็ไม่ยอมเปิดนะ เปิดช้าช้า บางทีเราก็ขับชนนะครับ โอเค ดูแผนที่ซ้ายมือนะ แล้วเราก็ขับตามถนนไปเลยนะครับ เออ ใจเย็น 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 เออ ใจเย็น ใจเย็น โอเค ได้ละ มีกระจกข้างอยู่ฮะ จังหวะนี้นะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวหน่อย เฮ้ย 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 เชี่ย ไม่เห็น โอ้โห ชิบหายแล้วกู เปิดมาก็ขับชนเลย แหมผู้โดยสาร เฮ้ย เอา เอา ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย นอนอ นี่ครับ เล่นมุมมองนี้นะ มันก็จะดูยากๆหน่อยนะครับ อ่า ขับรถจริงมันจะยากขนาดนี้ไหมเนี่ย ผมยังไม่เคยขับรถยนต์รถยนต์เลยนะ อืม โอเค ไปต่อครับ โถ่เอ้ย เสียหมดเลย ตอนนี้ค่าความสุขอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ ความหิวก็ เก้าสิบห้า นะ เออ เหมือนผู้โดยสารจะหิวอะไรกันเนี่ย หึ อยากกินเหรอ โอเค เดี๋ยวจัดให้ แต่ตอนนี้ยัง ขอขับก่อน ต้องมีสมาธิกับการขับ แต่ตอนเนี้ย อื้อหือ มันโค้งเยอะเหลือเกินนะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ว่าแต่ตรงนี้คืออะไร เบรกฉุกเฉิน เบรกฉุกเฉินใช่ไหม น่าจะใช่นะ
Exit right.
อุ้ย อันนี้เบรก เบรกแต่ให้กูจะบีบทำไมล่ะ เฮ้ย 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 อ๋อ โอเค ไอ้คันหลังมันปาดมาเว้ย ไปฮะ โอเค เรา เราต้องไปทางนี้ครับ ค่อยๆ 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 ใจเย็น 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 มองกระจกไว้ มองกระจกไว้ ดูเส้นครับ ดูเส้น ขับให้ตรงเส้นนะ โอเค ไปครับ ไปเรื่อยฮะ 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 ไปเรื่อยครับ โอเค รอดมาได้ ไม่ชนเว้ย เอาดิ เริ่มสนุกแล้ว มา เฮ้ย ขับมุมมองนี้มันก็สนุกดีว่ะ ตอนแรกคือเล่นแต่มุมมองบุคคลที่สามนะครับ มองจากบนรถนะ บนหัวรถเลย เออ แต่มุมมองนี้เปลี่ยนมาก็สนุกดีนะ แหม แล้วแถวนี้รถบัส รถเก๋งมันเยอะเหลือเกินนะ รถกระบะก็มีนะ แต่ส่วนมากจะมีแต่รถบัสนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผู้เล่นอื่นหรือเปล่านะ หรือว่าเป็น เป็นไอ้แค่มันจำลองมาเฉยวะ เพราะว่าสถาน สถานีที่เราไปทำงานคือสถานีรถบัสนะครับ มันก็เลยมีรถบัสเยอะแบบนี้นะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ โอเค ตอนนี้ผมจะขับตกถนนอยู่แล้วเนี่ย จะชนขอบถนนอยู่แล้ว ต้องใจเย็น ต้องใจเย็น นี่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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามตูดกันไป โอเค ผมจะแซงแล้วนะ เร่งความเร็วเต็มอัตรา วิ่งเข้าไป วิ่งหาอะไรล่ะ แล่นสิ นี่มันรถนะไม่ใช่คน แหม ไปครับ เอาเฮ้ยเฮ้ย อีกแล้ว ไปเบียดเขา ผมเนี่ยแหละไปเบียดเขานะ โอเค
Exit right.
แหมมีรถบรรทุกด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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 กูจะเลยละ อือหือ เชี่ย เฮ้ย รีบถอยเลย รีบถอยเลย เดี๋ยวไอ้คันหลังแม่งมา แม่งไม่หยุดให้ด้วยเกมเนี้ย เดี๋ยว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 ไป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 เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยากูเห็นนะในกระจก เห็นนะ เห็นนะ โอเค เกือบไปแล้ว เกือบขับเลยป้าย ลืมดูแผนที่ มันขับเพลินจัด โอ้โห ตอนนี้น่าจะเป็นทางตรงแล้วล่ะ ผมเร่งความเร็วเลยแล้วกันนะ นี่
You have reached your destination.
ขับแม่งร้อยยี่สิบไปเลยป่ะ ไปเรื่อยครับ ตอนนี้มันขับออโต้นะ โอเค สบายขึ้นเยอะเลย เฮ้ย ทำไมไม่ทำแต่แรกวะ ตอนนี้เรามีหน้าที่แค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แหม จะว่าไปผมลืมเปิดไฟเลี้ยวนะ เวลาเลี้ยวทางนู้นทางนี้นะ โอเค ตอนนี้เบาละ ต้องเบาละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเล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 ยป้ายจะเลยป้าย เฮ้ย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 โอเค มา เข้า เข้าแล้ว bus station ตรงนี้แหละครับ โอเค เราต้องเข้าล็อกของเรานะ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ นี่ไง อยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามุมมันไม่โอเคว่ะ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆหัก ค่อยๆหักไป โอ้แล้วดูมือ มือ มือแม่งพันกันแล้ว อือหือ อื้อหือ ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แหละ โอ้โห เป๊ะ อะไรจะเป๊ะปานนั้น โอ้โห แม่ จี บี ดี รถคันนี้แม่งโคตรเจ๋งอะ โอเคครับ เราต้องเปิดประตูนะ ไป ผู้โดยสารลง ลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลยครับ ไปหาของกินกันเองนะ ผมไม่มีของกินนะหรอก เรียบร้อยฮะ โอ้โห มีโฆษณาด้วยเฮ้ย โอเคฮะ มาต่อกับอีก อีกสัก อีกสักเกมนะ ไม่สิ จะเรียกว่าเป็นเกมได้ไหมเนี่ย มันคือเกมจำลองนี่ นี่ไม่ใช่ อาร์ วี นะ มันเรียกเกมเกมอะไร โอเค แล้วผมเปิดประตูทำไมวะเนี่ย ปิดดิ เออ นะฮะ ตอนนี้เป็นมุมกล้องมุมมองนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ตานี้นะ โอเค สตาร์ทรถครับ แล้วก็ไปกันเลย เราต้องไปรับผู้โดยสารนะ ครั้งเนี้ยผมจะขับไม่ให้ชนแล้ว โอเค เพราะว่ามุมมองเมื่อกี้นี้มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่ามันก็เล่นสนุกดีนะครับ มุมมองนั้นนะ เออ แต่มุมมองเนี้ยจะเล่นง่ายหน่อย
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
นะครับ แต่ว่า เราจะขับชนไหม อันนี้ไม่รู้นะ
Please take your seats.
โอเค เปิดประตูครับ มาผู้โดยสารขึ้นมาเร็ว ไป เราต้องใส่เกียร์ อาร์ ครับ ถอยหลัง ค่อยๆถอย เลี้ยว ไป ใจเย็นๆนะ จากนั้นใส่เกียร์หน้า เกียร์หน้าบอกว่าเขาเรียกเกียร์หน้าปะ ไม่รู้สิ ไม่รู้เรื่องรถเลยครับ โอเคไป เลี้ยวก่อนเลยจังหวะนี้ โอเค ถนนโล่งพอดีเป๊ะ ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวปิดแถบนี้ออกไปก่อน โอเค แหมแล้วถนนมันก็ไม่มีไฟแดงไฟเขียวเลยวะ โอ้ขับอย่างนี้ ชนกันตายไง โธ่ จะบอกว่าให้ดูให้ดูเอง เฮ้ย แล้วกูขับอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  ขึ้นฟุตบาทไปแล้ว โอ้โห ใจเย็น ค่อยๆไป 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 โอเคครับ โห แล้วมันแมปเดิมเลยนะ ขับแบบเดิมเป๊ะเลยครับ แหม มีป้ายโฆษณาด้วย อันนี้มันอะไร Black Coffee ข้างหน้าเราต้องเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ ตามไอ้รถบัสข้างหน้าไปนะ โอเค ไอ้รถเก๋งนี่ก็มากับเราเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับ ไปเรื่อยฮะ เกมนี้มันจะเหนื่อยๆหน่อยนะ เพราะมันเกมขับรถ simulator นะครับ ต้อง ต้องใจเย็นนะ หมายถึงผมเนี่ยต้องใจเย็นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวชนอีกนะ ตอนนี้ดูสิ แหม ทุกอย่างโอเคครับ แหม แต่เหมือนผู้โดยสารจะหิวฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช้าจังละ เฮ้ย เอาเรียบร้อยไงไงละกูไงละกูชนแล้วนะไง เบียดใหญ่เลยชิบหาย เชี่ย โอ้โห มึง เฮ้ย ไอ้คันหน้าข้ามไปไวดิ โอ้โห มึง โอ้โห แล้วกูชนไปแล้ว โอ้ my god เฮ้ย มึงช้าอะไรกันน่ะ ไอ้รถบัส เฮ้ย โอ้โห มึงเนาะ ไปเร็วๆ โอ้โห แซงได้ไหมเนี่ย แซงได้ไหม แซงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะ แหม ขับรถนิสัยไม่ดีครับ หมายถึงกูเนี่ย ตอนนี้เขาให้ขับเราห้าสิบ ห้าสิบเมตรต่อวินาที เอ้ย ห้าสิบเมตรต่อวินาที มึงจะบ้าเหรอ ห้าสิบเมตรต่อวินาที ห้าสิบเมตรต่อกิโลเมตร เอ้ย ห้าสิบเมตร เอ้ย ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ แล้วชนขูดไปหนึ่งที โอ้โห มึง เชี่ย โอเค รอด นึกว่าจะขูดอีกแล้ว แหม รถกูเป็นรอยมาแล้วมั้งเนี่ย ใกล้ละ ใกล้ละ ใจเย็นนะผู้โดยสาร อดทนกับกูนิดนึงนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เกมนี้มันเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ ถือว่าขับรถชมวิวครับ อ่า คนดูบอกกูมานั่งฟังมึงบ่นอะไรวะเนี่ย เออ ใช่ปะใช่ปะ ไม่รู้ เฮ้ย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 ไปชนเสาหรอก ถึงแล้ว โอเค เข้าไปเลย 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 อ่า แล้วก็ไปเข้าล็อกครับ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็น Only Thailand ไหนรถข้างๆชื่อ Only Thailand ไม่รู้เป็นคนหรือว่าเป็นบอทนะครับ เรียบร้อยครับ ลงแล้ว เปิดประตู โอเค ผู้โดยสาร ลงรถได้ ลงไปเลย ไปกันให้หมด เรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็หวังว่าผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ สิบ นิดๆนะ ก็โอเค เดี๋ยวเกมต่อไปผมจะไปเล่น อ่า Truck Simulator นะครับ ก็เป็นเกมค่ายเดียวกับเกมนี้นั่นแหละนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ โอเค ไปละ